สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ จะมาจับกล้องส่องพระนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ เหรียญ วันนี้ก็จะมาให้เพื่อนๆชมเหรียญเม็ดแตงนะครับ เหรียญนี้นะฮะเป็นเหรียญ บล็อกนิยมนะฮะ1 ขีด เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะว่าบล็อกนิยม1 ขีดนี่ดูยังไง อันนี้เป็นซองเดิมเลยนะครับ ออกจากวัดมาเลย ด้านหน้าซองก็จะเขียนหลวงปู่หมุน ฐิตสีโลนะครับ รุ่นเสาห้าบูชาครูนะเอาจะเลือนๆไปนะครับเพราะเก็บนานมากแล้ว พิธีพุทธาภิเษก3วัดด้วยกันนะครับ คือวัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับ วัดหนองหล่มจังหวัดสระแก้วนะครับ วัดซับลำไยนะฮะจังหวัดลพบุรีนะฮะ เดี๋ยววันนี้จริงๆผมก็มีทั้ง นาคปกด้วยนะฮะซองเดิมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมาดู เม็ดแตงก่อนเพราะว่าครั้งก่อนคลิปก่อนหน้านี้ก็มีถ่ายไปแล้วนะครับเหรียญ นาคปกนะฮะ เดี๋ยวแกะเอามาดูด้วยกันว่า เหรียญเม็ดยาเหรียญเม็ดแตงบล็อก นิยมนะฮะ1 ขีด เราดูกันยังไงนะฮะ เหรียญนี้สภาพค่อนข้างจะ สวยนะฮะ แดงวิดวิดเลยนะฮะ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ จะเขียนว่าหลวงปู่หมุน ฐิตสีโลนะครับ แล้วก็จะมียันตอกโค้ดนะฮะต้องมีทุกเหรียญนะครับ ข้างหลังก็จะเขียนอายุ105 ปีนะครับ วัดบ้านจาน โอเค สภาพเหรียญนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ เพื่อนๆจะได้ชมกัน โอเค เดี๋ยวผมจับซูมกล้อง เดี๋ยวมาดูกันฮะว่า ชัดๆเป็นยังไงนะฮะ มาดูต่อกันเลยนะครับ ที่กล่าวข้างต้นนะฮะว่าเหรียญรุ่นนี้เป็น เหรียญเม็ดแตงครับหลวงปู่หมุนนะฮะ บล็อก1 ขีดนิยมนะฮะมาดูด้านหน้าก่อนแล้วกันครับว่า1 ขีดนิยมเนี่ย เอาให้ดูง่ายๆเลย ดูนะฮะตรงเนี้ยสระอูตรงนี้นะครับ จะไม่ ตัวสระอูนี่เองนี่จะไม่ติด ตรงศีรษะของหลวงปู่นะฮะ แต่ถ้าเป็นบล็อกธรรมดาเนี่ยสระอูตรงนี้จะติดเลย จะติดตรงศีรษะเลย ดูปั๊บรู้เลย ส่วนแท้ไม่แท้ค่อยว่ากัน อันนี้คือการแยกแยะนะฮะบล็อก เหรียญเนี่ย จะมี ดูนะดูตรงขอบจะเป็นเหมือนฟันเลื่อย เล็กๆนะครับ รอบ เหรียญแท้ต้องมีทุกเหรียญนะฮะ มันบ่งบอกถึงความคมของเหรียญนะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยไล่มาตามไม้ที่ผมชี้เลย และเหรียญนะฮะ ตัวหนังสือจะมีความคม คมยังไง คมเป็นสันนะฮะ มันจะไม่เหมือนเหรียญที่โดนถอดพิมพ์นะฮะ เหรียญมันจะปือๆเบอร์ๆนะครับ นะฮะ ตัวหนังสือ สระอูนะฮะ เป็นตัวแยกแยะได้เลย บล็อกนิยมหรือไม่นิยมนะ ดูด้านหน้าไม่ต้องไปดูพลิกดูด้านหลังก็ได้นะฮะ ตัวหนังสือนะฮะ คมชัดนะครับ เหรียญเรียบตึงนะฮะ เห็นไหม ดูผิวจะไม่บวมนะฮะ ดูโค้ดนะครับ สังเกตโค้ดให้ดีๆนะฮะ โค้ดนี้ต้องตอกนะครับ ไม่ใช่โค้ดแบบหล่อในพิมพ์มานะฮะ ตอก สังเกตดูนะฮะ มันจะมีการปลิ้น การปลิ้นของขอบเหรียญนะฮะ ขอบตรงที่ตอกโค้ดนะ เพราะว่าเวลาตอกขึ้นไปเนื้อทองแดงมันก็จะปิ้นออกนะฮะ เนี่ยมันก็จะมีโค้ดนี้ชัดเจนมาก โค้ดนี้สวยสวยเลยแหละ โอเค ดูสังเกตดูหน้าหลวงปู่ให้ชัดๆนะฮะ ดูแล้วจดจำไว้นะฮะ มีความคม แล้วก็ดูตามขอบที่ผมบอกไป เป็นเหมือนฟันเลื่อยเล็กๆๆขีดยิกทั่วขอบเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน มาดูด้านหลังนะครับ มาดูคำว่า1ขีดนิยมก่อนเลยแล้วกัน 1ก็คือเลข1นะครับ แล้วจะมีเส้นเนื้อเกินวิ่งจืดมาจนถึงยันตรงกลางเนี่ย นี่นะครับ ที่ว่า1ขีดนิยม จืดเห็นนะฮะ มีเส้นขีดจืดขึ้นมาตรงนี้ นี่นะนี่1ขีดนิยม ทีนี้เรามาดูตำหนินะฮะ ก็คือดูหนึ่งก็คือตัวหนังสือนะ ดูคมชัดนะครับ ตั้งเป็นสันนะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็มาดูหูเหรียญนะ มันจะมีการปลิ้นของเหรียญนะ ก็คือเจาะจากด้านหน้ามาด้านหลังนะฮะ มันก็จะปลิ้นทะลุออกมานะฮะ แล้วมาดูบ่านะฮะ บ่าของเหรียญเนี่ย บ่าของเหรียญแท้นะฮะ สองข้างจะไม่เหมือนกันนะฮะ ข้างนี้จะ ถ้าผมพูดถึงก็ข้างนี้ก็จะดูโค้งสวย ข้างนี้ก็จะดูเป็นบ่า แบบนี้เลยนะฮะ เนี่ย จะเป็นแบบนี้นะฮะ ทุกเหรียญนะฮะ บางทีบางเซียนบางเจ้า หรือคนที่ชอบดูบางคนก็แท้ไม่แท้ก็เขาก็จะดูตรงบ่าแค่นี้เขาก็รู้เลยว่าแท้ปลอมนะ ดูนะครับ สังเกตเอา ส่วนด้านขอบเหรียญนะฮะ ด้านขอบตรงนี้นะฮะ จะมีขีด หนึ่ง สอง นะครับ หนึ่ง สอง ตรงนี้นี่แท้ไม่แท้ดูได้เหมือนกันนะ นี่ชี้ชัดเลยนะครับว่าแท้ปลอมดูได้ตรงนี้ด้วย เหรียญค่อนข้างเล็กนะฮะ เห็นไหมฮะ 2 ขีด โอเค เดี๋ยวเรามาดูขอบตัดกันนะฮะ มาดูขอบตัดกันนะครับ ดูขอบตัดก็จะเป็นขอบตัด ตัดขาดครึ่งหนึ่ง กระเทาะครึ่งหนึ่งนะฮะ โดยการตัดจากข้างหน้านะฮะ มากระเทาะข้างหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูเรื่อยๆนะฮะ ช้าๆไปด้วยกันนะ ตรงนี้ก็จะมีเส้น อาจจะเป็นเนี่ยขอบตัดหยาบนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นตำหนิให้เพื่อนๆดูได้นะ ค่อยๆหมุนนะฮะ เหรียญค่อนข้างเล็กนะฮะ มาดูครับ โอเคนะครับ สำหรับการส่องจับกล้องส่องพระ ส่องเหรียญเม็ดแตงนะฮะ บล็อก 1 ขีดนิยมนะฮะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ เราก็เป็นเพียงแค่อยากให้เพื่อนๆได้ชมเหรียญแท้กันดูแค่นั้นเองนะฮะ เผื่อแบบพูดผิดพลาดไปประการใดก็ขออภัยด้วยนะฮะ ถ้ามีเหรียญรุ่นอื่นของหลวงปู่หลวงตาที่เป็นเหรียญนิยมนะฮะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ